ค่ะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนในป่านะคะเพิ่นบอกว่าเขามาหางวดซ้อนงวดที่ผ่านมานี่เขาสามตัวโต๊ดเพิ่นให้เก้าแปดเจ็ด เลขออกเก้าเจ็ดแปดนะคะสำหรับงวดนี้ปล่อยต่องวดให้มาแล้วนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนในป่างวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะ แม่วะ
โอ้ค่ะ
แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะชัดเจนบ่ค่ะบัดนี้เอาเบอร์เบอร์โทร
ชัดเจนค่ะ
นั่นแหละ
ชัดเจนแม่เขามาจากงวดแล้วค่ะแม่แนวทางของแม่หนูคือเห็นทั้งรัฐบาลไทยทั้งต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะเข้าหางวดติดแล้วรัฐบาลไทย
โอ้หางวดติดแล้วหนูไปอยู่ส่วนใดเนาะหนูคือบ่รู้เรื่อง
ไอ้กับบ่ลงบ่แม่บ่ได้ลงอันช่อง แต่ว่าให้ไอ้รู้จักบ่คนขอนแก่นไอ้คุณตัวเล็กกันนะแต่ว่าเขาลงไปทางจักเขาสิลงหรือบ่ลงอะนะ พอเฮ็ดไปเจ็ดแปดเก้านะส่งให้เขาวันนั้นวันเมื่อวานนี่แหละ วันหวยออก
อืมอืมเลข เห็นแม่ส่งมาให้ว่าเขาเก้าแปดเจ็ดเลขออก เก้าเจ็ดแปดอ๋อเขาโต๊ด
เออ นั่นละ นะ
แต่ละงวดนี่เขาบนหรือเขาล่างแม่
ค่ะ เข้าบนรอบนี้
แล้วแล้วงวดถัดไปเขาล่างหรือจังใดคะแม่งวดห้าแปดอ่ะ
ไอ้ ห้าแปดเขาทั้งไอ้ล่างทั้งบนพอเขาทั้งสี่หกทั้งห้าแปดตรง้
โอ เขามาหางวดซ้อนแม่นบ่ค่ะแม่
ว่าไอ้แต่หาศูนย์เด้อแม่ไรฟังห้าศูนย์หกห้าบัดนี้รอบห้าหกอีก เพราะว่าฝันฝันนะนะฝันเอาได้เดินทางเก่าเอาเราจะเดินทางเก่าเรียกตัวเก่ากลับซื้อเลย
ค่ะ อื
ห้าหกสนดอก
มส่วนมากแนวทางของแม่นี่เป็นเลขฝันล้วนๆแม่นบ่คะรัฐบาลไทย
บ่แม่นอันนี้เลขการคำนวณด้วยมือเลยแบบว่าใช้สติปัญญานั่นแหละ
อ๋อคำนวณด้วยแล้วก็ฝันประกอบด้วยแม่นบ่คะ
ค่ะค่ะค่ะถ้าฝันประกอบนี่ก็คือแม่นตรงเป๊ะเลย
อ๋อ อื
ถ้าฝัน
มตอนนี้หนูขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะแม่งวดนี้มีแนวทางไปค่ะแม่เฮ็ดไว้ไปขอแนวทางแบ่งปัน
ไอ้แต่ว่าไปบ่ไอ้ต้องแจ้งจังซี่ก่อนหมายถึง
เอฟ ซี นะคะ
ตัวเลขทุกตัวเนาะเอาผลที่ออกแม่นบ่มาคำนวณมันมีเข้ามีหลุดต้องแจ้งจังซี่ค่ะ ต้องเข้าใจตรงนี้
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าสิเข้าทุกงวดนะเดินทุกงวดนะบ่แม่นว่าสิจังซั่นนี่ค่ะเข้าใจด้วย
ค่ะแม่น แม่นค่ะ
เพราะว่าต้องบอก เอฟ ซี ว่าพอแต่ว่าเพิ่นเดินจริง แต่ว่าบางที่สิหลุดหรือสิ เข้าก็ได้เป็นไปได้เบิดเพราะว่าทุกอาจารย์บ่แม่นว่าสิคัน เข้าทุกงวดตลอดปีนะโอ้ยรวยคักแล้ว
อ่าฉายาของแม่เป็นหยังคือให้นนทิยาตั้งว่าคนในป่าแม่นอนป่าอยู่นอนนาบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะหมายถึงอยู่ป่าไหม
อ๋อ
ต้องต้องตั้งแบบนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ป่านอนนาทำไร่ทำนาแม่นบ่ค่ะแม่
ค่ะทำให้แต่ว่าไอ้บอก บอกไปก่อนแต่ว่าหังบ่อยากไอ้เปิดเผยเรื่องตัวตนนะเพราะว่าคัน
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
เพราะช่วง เพราะว่าช่วงนั้นที่ลงช่องของเขาแม่คนรู้จักหลายบัดนี้โทรศัพท์โอ้ยพอมันเข้าปัวตรงนั่นล่ะ
ค่ะค่ะอ้าวงวดนี้หนูพร้อมแล้วค่ะแม่แบ่งปัน
แต่ว่าบัด
เอฟ ซี ทางช่องนะคะ
แต่ว่าค่ะได้แบ่งปันนี่เนาะเลขไอ้ติดแต่ว่ารอบนี้ก็บ่บ่อันนี้เนาะเพราะมันเดินไปแล้วแม่นบ่สามตัวน่ะนะเป็นตัวโต๊ดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ไอ้เลขที่ตัวติดมันคือเก้าศูนย์หนึ่งหมายถึงตัวติดต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวหรือสองตัวจังเสีย
เลขติด เลขติดบนมาแม่
มันไอ้สามารถมาบนล่างแต่ว่าแม่
อ๋อ เลขติด เลขติดบนล่าง
ค่ะหมายถึงต้องระบุจังสั้นค่ะ
เลขติดบนล่าง มีตัวใดแน่ก่อนค่ะแม่
เก้าศูนย์หนึ่ง
มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง
ค่ะหมายถึงวิ่งบนล่างนั่นแหละ
ค่ะ จับคู่ให้นะคะแม่
ไอ้แม่บ่จับยังซี่แม่มีสูตรเองบาดนี้มันมีสูตรอันนี้หมายถึงเลขติดเด้อเลขสิเลขสูตรปะเนี่ย เลขสูตรที่คำนวณไอ้มันได้แปดศูนย์สี่เก้ามันสิมีเลขแค่สี่ชุดจังโอสี่ตัวแล้วก็มาวินแค่นี้
แปด
ตั้ง
ศูนย์ สี่เก้าวินแบบใดนนทิยาบ่เก่งตัวเลขค่ะแม่จับคู่ให้แน่วินให้แน่
ค่ะ แปด ค่ะบ่แปดมันมีมันมีแปดเดี๋ยว ไล่ให้ฟังหมดนั่นล่ะแปดศูนย์สี่เก้าเด้ออันนี้ตัวบิน
ค่ะ
บาดนี้คำวินก็มาแปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดสี่
แปดสี่
แปดเก้า
แปดเก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
มันได้สิได้หกชุดตัววินเพราะว่าเลขมีแค่สี่ตัว ตัววินบัดไอ้สามตัวเด้อเอาสามตัวพร้อมเพราะว่าไหนมันเข้าสามตัวเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคทั้งเฮาสามตัวอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า มีสามคู่ป่ะคะแม่
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
แต่ว่าวิ่งตัวเดียวแม่วิ่งเจ็ดบนล่าง หมายถึงวิ่งตัวเดียวเพราะว่าวิ่งตัวเดียวเขาเขาเข้าหางวดติดแต่ว่างวดที่แล้วหลุดไหมงวดที่แล้วนะ
อ๋อ อืมวิ่งวิ่งเจ็ดบนล่าง
ค่ะวิ่งตัวเดียวนี่
เอาแม่ให้วิ่งเจ็ดบนล่างเลขแม่แน่นี่คือบ่มีเจ็ดจักตัว
ก็รู้อยู่แต่ว่าไอ้มันเป็นหยังคือได้เจ็ดรอบนี้แม่เลยว่าจังซี่ไอ้ตัวตัววิ่งตัวเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
บางที่ในนี่บ่มีเจ็ดมันก็จะเป็นไอ้ เจ็ดมาบนเฮ้อไอ้เลขที่จับชุดไห้มาลางจังซี่ก็บ่บ่
อ๋อ
บอกว่าถือพ่อกันเขาเดิน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะแม่ เอาเลขสองตัวมีแปดศูนย์แปดสี่แปดเก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้าเน้นชุดใดค่ะแม่เลขสองตัว ฮัลโหลค่ะ
แปดแปดเก้าศูนย์
อ๋อ เน้นแปดเก้าศูนย์แล้วเลขสองตัวเน้นตัวได้ค่ะแม่
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เอาแม่คือไหนนนทิยาศูนย์เก้า
ก็แต่ว่า เอา
อ๋อเลขทั้ง
พอมันเกี่ยวกับ
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะแม่
มันเป็น ก็ต้องกลับบ่ได้ฟันช่วงว่าเขาตรงเพราะว่ามันจักที่ตรงมันสิกลับ
ไปไป ไปกลับบนล่าง
ครับก็เลขเมื่อกี้ชุดได้หล่ะก็หกชุดไปกลับมันบ่สองตัว
ค่ะแมนแมนค่ะใบกลับบนล่าง
จากบิน
เอานนทิยาทวนจักหน่อยหนึ่ง
และ
อ่าแนวทางของอาจารย์ คนคนในป่า งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าแปดเจ็ดเลขออกเก้าเจ็ดแปดงวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดเลขติดบนล่างมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งผู้ใดวิ่งวิ่งตัวเดียววิ่งเจ็ด เอ่อเลขวิ่นมี แปดมีศูนย์มีสี่มีเก้าจับคู่ให้แปดศูนย์แปดสี่แปดเก้า ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้าเน้นที่ศูนย์เก้าเลขสองตัวเลขสามตัวมีเก้ามีแปดศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้า สี่แปดเก้าแปดเก้าศูนย์ทั้งหมดทั้งมวลเน้นแปดเก้าศูนย์ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางตรงกันปะคะแม่
ค่ะค่ะตรงค่ะ
ขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ คนในป่านะคะ แม่แล้วก็เป็น คนทำไรทำหน้าคือกันนะคะ อยู่จังหวัดเดียวกันกับนนทิยาเพิ่นก็บ่อยากออกสื่อ เต็มๆนะคะบ่เป็นหยังค่ะ นนทิยา ขออย่างเดียวแบ่งปันกะให้แล้วนะคะเพิ่นกะให้มาแล้วแบ่งปันให้คือเก่านะคะ แนวทางเปิดตัวงวดแรกนะคะเพิ่นบอกว่าเขามาหางวดซ้อนบางครั้งกับเขาสองตัวบางครั้งก็สามตัวนะคะสำหรับงวดนี้ปล่อยต้องงวดนะคะ ปล่อยก่อนใครนะคะ นะคะ เลขติดเลขวิ่งวิ่งเจ็ดนะคะ เลขติดบนล่าง มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเลขวิ่งมีแปดศูนย์ สี่เก้านะคะจับคู่ให้แปดศูนย์แปดสี่แปดเก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้านะคะ เน้นที่ศูนย์เก้าเลขสามตัว แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าสี่แปดเก้า แปดเก้าศูนย์นะคะ เน้นแปดเก้าศูนย์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลขสองตัวสามารถไปกับบนลังเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์.คนในป่านะคะ